ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเทพมารสามก๊กอีกเช่นเคยครับผม วันนี้จะมาเจาะลึกไอเทมศิลาเทพวัฏจักรครับ ไอเทมสีชมพูที่เราใช้ในการแลกของกันนั่นแหละ แลกเป็นตัวละครแม่ทัพสามก๊กกัน จะมาให้ดูเผื่อมีใครบางคนอยากจะไปแลกครับ ไปแลกตัวแม่ทัพพวกนี้ อืม เผื่อไม่พอใจเผื่ออยากได้ตัวอื่น อยากได้กวนอูอยากได้เบ้งจกเพิ่มนี้ก็เอาตัวอื่นไปแลก แต่จะมาบอกวิธีการหาครับผมเผื่อใครที่นั่นแหละครับจะเอาไปใช้โอ้ มาถึงก็ดวงดีเลย ใบฟรีครับดูมันจะได้อะไร จูล่งก็โอเคยังได้อาหารอยู่ ของฟรีก็เอาไปเถอะเนาะก่อนจะเข้าเรื่องก็เปิดก่อนโอ้มานซูมาอี้ได้อาหารอีกแล้ว ครับตัวเทพศิลาศิลาเทพวัฏจักรนี้ก็จะใช้ในการเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนแม่ทัพในสามก๊กนั้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะหาตัวไหนแต่เรามีตัวพวก ตัวเกลือๆเยอะนะเราก็สามารถหาชิ้นส่วนพวกนี้ หาเทพศิลาเนี่ยมาเปลี่ยน เป็นตัวอื่นได้อย่างเช่นเตียวเลี้ยวออกยาก แล้วก็พวกเตียวครับไปแลกเป็นเตียวเลี้ยวอะไรเงี้ยหาจนกว่าจะได้ เอาพวก ชีซีไปแลกหาเป็น จูกัดเหลียง หรือไม่ก็เป็นพวกกวนอูอะไรเงี้ยเออเป็นต้น มันจะได้ไม่ต้องไปเปิดหาเนาะ อันนี้เราแลกมันก็อย่างน้อยมันก็จำกัดอยู่แค่ในก๊กนั้น โอเคเรามาดูกันว่าข้อมูลวิธีการหาแล้วก็วิธีการใช้มันจะเป็นยังไงสำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือยังไม่รู้ลึกถึงรายละเอียดเนาะใครที่รู้ก็ปิดคลิปไปได้นะครับผมไม่ว่ากันเนาะก็คือชื่อไอเทมครับก็คือศิลาเทพวัฏจักรครับผม ชื่อที่ผู้เล่นตั้งให้หรือฉายาก็ยังไม่มีนะครับ ไอเทมชิ้นนี้ใช้ทำอะไร ก็คือเปลี่ยนแม่ทัพสามก๊กครับก็คือ วุ้ยจกแล้วก็ง่อ เป็นแม่ทัพอื่นๆที่ต้องการได้ครับผมภายใต้เงื่อนไข เดียวกันเท่านั้นครับไม่สามารถเปลี่ยนข้ามก๊กกันได้ใช้แลกในร้านค้าวัฏจักรได้ครับผม ใช้แลกหาตัวก็คือไอเทมชิ้นนี้ครับหาได้จาก หนึ่งหอคำนับฟ้าครับผม สองภารกิจปราบโจร สามคือร้านค้าคะแนนครับ คะแนนแล้วก็มันจะมีเขียนว่าสังเวียนอยู่ที่นั่นสี่ครับร้านค้าไอเทม แล้วก็เขาว่าอย่างที่ห้ามีสุ่มชิงสมบัติด้วยแต่ผมพยายามหาแล้วก็ยังหาไม่เจอในส่วนนี้ครับผม ด้วย skill การปลดล็อกการใช้งานครับผม ทำยังไงถึงจะได้เป็นหินศิลานี้มาตั้งแต่ผู้เล่นที่เริ่มเล่นแรกๆครับผมก็คือ เมื่อผู้เล่นมีเลเวล ยี่สิบ และสามารถใช้งานหอกำนับฟ้าได้ครับ ก็จะสามารถหา เทพไอศิลาเทพนี้ได้เหมือนกัน ก็คือวิธีการใช้งานไอเทมโดยละเอียดครับผม เปลี่ยนแม่ทัพแบบเจาะจงก็คือเฉพาะก๊กนะครับ ตัวอย่างก็คือหากผู้เล่นต้องการแม่ทัพกวนอูจากจกก๊ก ก็สามารถใช้แม่ทัพห้าดาวรายอื่นจากจกก๊กมาเปลี่ยนได้ ในนี้ผมจะใช้เป็น ห่วงเยี่ยวหญิงแลกเป็นตอนนี้มันได้เป็นอะไรนะจุกัดเหลียง จะใช้ตัวนี้เป็น ภาพประกอบแล้วกันโดยเข้าไปที่หอกำนับฟ้าครับผม กดที่ไปคำว่าเปลี่ยนแม่ทัพ แล้วก็เลือก ก๊กของแม่ทัพนั้นที่เราจะ ต้องการที่จะเปลี่ยนหานะครับผม แล้วเราก็กดเปลี่ยนครับจนกว่า เราจะได้ตัวที่ถูกใจ พอเราได้ตัวที่ถูกใจแล้วเราก็กดบันทึกครับผม แล้วก็ระบบนี้เขาว่าสำหรับแม่ทัพสี่และห้าดาวเท่านั้นครับผมสี่ดาวใช้ศิลาเทพวัฏจักรยี่สิบชิ้นและห้าดาวใช้ศิลาเทพวัฏจักรหนึ่งร้อยชิ้นครับต่อหนึ่งครั้ง ที่กดสุ่มแล้วเขาก็จะมีบอกว่า จะมีการซื้อไอเทมพวก ของสุ่มพวกอของจำเป็นอีกมากมายที่มีประโยชน์ครับผมถ้าเราไม่เอาแต้มไปแลกหาตัวละครนะ ก็เขาจะให้เรากดเข้าไปที่ซื้อไอเทมที่จำเป็นครับผม ก็กดเข้าไปที่หอคำนับฟ้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ร้านค้าวัฏจักรแล้วก็เลือกไอเทมและจำนวนในการซื้อได้เลยครับผม ในส่วนของร้านค้าวัฏจักรครับมีจำนวนไอเทมที่สามารถซื้อได้ต่อสัปดาห์ และจะรีใหม่ทุกวันจันทร์ครับผมก็คือ เขาจำกัดแค่ไหนเราก็ซื้อได้แค่นั้น เพราะว่ามันจะจำกัดต่ออาทิตย์เนาะแล้วก็เป็นวันจันทร์เที่ยงคืนอาทิตย์ถัดมาเราก็จะเข้าไปซื้อได้อีก ครับคลิปนี้ก็มาไว้เป็นคลิปสั้นแค่นี้ครับเอาไว้เผื่อคนที่อยากหาแล้วก็เผื่อใครที่ยังไม่รู้อาจจะมีประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆครับผม คลิปนี้ก็ไว้ประมาณแค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ